กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็อยู่กับพี่แปวแล้วก็พี่วรรณานะครับ
ครับ
เริ่มต้นในครั้งที่ผ่านมาผมสัมภาษณ์ทั้งสองท่านที่ ทำนามาทั้งชีวิตก็ว่าได้นะครับและเพิ่งปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวแล้วก็ได้ผลผลิตที่แตกต่างจากแปลงนาอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แบบเรา
ครับ
นะครับผมเริ่มต้นถามนิดนึงนะฮะหลังจากที่ทำนาเสร็จแล้วเห็นว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะฮะ ได้ผล ก็เลยหันมาทำมันสำปะหลังด้วย
ครับ
อืมปลูกน้ำสำปะหลังเนี่ยมานานขนาดไหนแล้วฮะ
สองปีค่ะ
เพิ่งปลูกสองฤดูครับเพิ่งปลูกมาสองปีนี้แหละครับ
อืมปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง
ปีที่ผ่านมากัน ยังไม่ค่อยได้ได้ผลนะครับเพราะว่า
อืม
ว่าว่าที่มันยังขาด อินทรีย์อยู่ครับ
อืม
ว่าดินเขาว่าดินมันจ้างดินมันจืดครับว่า
อืมคือทำไม่ค่อยได้ผลว่างั้นเถอะ
ไม่ค่อยได้ผลก็เลยทดลองปีที่สองครับ
ครับอืมก็เลยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตามมดเขียวนี่แหละ
ครับ
นะครับคือเริ่มต้นจากทำนาก่อนอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับคือนาเนี่ยรู้สึกเป็นที่พอใจแล้ว
ครับ
ก็เลยเอามาลงในส่วนของมันสำปะหลังด้วย
ก็ลงที่สำปะหลัง
อืม
คือทดลองดูว่าดีกว่าเคมีหรือยังไง
อื
<laughs> คอยดูผลที่ออกมาครับ
ม ครับผมสภาพดินนะฮะหลังจากที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวแล้วเป็นยังไงบ้างดินมันจะแข็งใช่ไหมตอนแรกที่เป็นเป็นเคมี
ตอนแรกเป็นเคมีดินแข็งครับ
อืมอืม
พอดีเริ่มเข้าอินทรีย์พอดีดินเริ่มหลวมครับ
อืม
เริ่มร่วนซุย
อืม
<laughs> ขณะ
ดินดินแข็งกับดินร่วนซุยเนี่ยมันให้ผลแตกต่างยังไงบ้างครับในเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ย
เพราะมันอยู่ที่ความสะดวกการ ออก ออกราก
อืม
ออกรากของ วัชพืชทั่วไปครับ
อืม
ถ้าดินแข็งนี่ รากจะ ออกหากินไม่สะดวกของวัชพืช
อืม อืมอืมคือรากไม่สามารถไปชอนชัยตามดินขึ้นมาได้เพื่อไปหาอาหารนั่นเอง
ครับ
นะครับผมอย่างการทำมันสำปะหลังปัจจุบันนี้มันสำปะหลังในพื้นที่สุรินทร์นี่นะฮะเขาทำกันยังไงก็ขายกันยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้อยู่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์มันอยู่ที่ โซนของโคกลำดวนนะครับ
อืม
เขาก็กำลังเริ่มที่จะ ใช้กันมาปีสองปีอินทรีย์ของมดเขียวนี่แหละ
อืม
ก็เห็นว่าที่แปลงข้าวว่า ใช้แล้วดินมันร่วนดีก็เลยเอามาใช้ที่สวนมัน
อืม นะครับ
ก็ผลที่ดียังไงก็ยังยังไม่รู้ว่ายังไม่ทราบว่า เพิ่งเริ่มต้นครับ
ครับผมนะฮะเพิ่งเริ่มต้นนั่นเองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนี่คือเริ่มต้นจริงๆเลยฮะคือลงในส่วนของพันธุ์ต่างๆ
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดนี้เลยเป็นของพี่หมดเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับคือทำมันทั้งหมดนี้เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างผมถามพี่วรรณาบ้างนะครับก็คือปกติก็คือช่วยกันในการไม่ว่าทำไม่ว่าจะเป็นมันหรือว่าจะเป็นนาอยู่แล้วนะครับเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เปลี่ยนแปลง <laughs> เปลี่ยนแปลงดีค่ะ เมื่อก่อนใช้เคมีมันก็ไม่ค่อยดีนะก็เลยใช้ดูไอ้นี่ว่ามันดี
อืมทำไมตัดสินใจว่าเออลองเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ด้วย
ก็ลองดูเนาะลองดูดูว่ามันดีไหม
ก็ตอน
อะไรอย่าง
อืม
แรกเห็นว่าแปลงของพี่สมรนี่เขาใช้ปีที่ผ่านมานะครับ
นี้นะ
ครับ
เห็นว่าแปลงเขาเอ๊ะทำไมข้าวแปลงนี้ทำไมมันดี
ปีที่แล้วมันมีน้ำมันก็สวย
ดีกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
พอดีก็ว่าเขาเขาเริ่มแนะนำว่าเขาใช้
มดเขียว
อินทรีย์มดเขียวนี่แหละ
อืม
เอาเอามาจากไหนเอามาจากวังขนาย
อืม
ผม ตัดสินใจทดลองดูเหมือนกับพี่สมร
อ๋อคือทดลองจากเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนี่แหละ
ครับ
นะครับเห็นเขาได้
ค่ะ
เห็นตัวอย่างเห็น
ผลดี
ค่ะค่ะ
ตัวอย่างเจ้าของเขา
อืม ครับผม
ทดลอง
นะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับกับการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังที่เป็นการเริ่มต้นสำหรับปีแรกปีนี้
ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นปีที่ดีต่อๆไปเรื่อยๆนั่นเองครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันครับขอให้ผลผลิตนั้นเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสองท่านมากครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของรายการรอบรู้้เกษตรกับนายมดเขียวหมดเวลาลงแล้วครับเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด